ผลงานที่ภูมิใจที่สุดในชีวิต ที่ทำสำเร็จไปแล้วของดรเอคืออะไรครับ ครับ
ผมสร้างโรงเรียน
อืม
ผมสร้างคณะแพทย์ สร้างคณะทันตะ
อืม
ผมแบบ กู้วิกฤตของมหาวิทยาลัยจากที่เราเคยเจอวิกฤต
ครับ
1,600 ล้านหายมหาลัยเนี่ย
ครับ
comeback มาได้นะครับ
อืม
ผมเอามหาวิทยาลัยระดับโลกมาตั้งที่เมืองไทยคาร์เนกีเมลลอน เอาสถาบันโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Eco 42มาให้คนไทยเรียนโปรแกรมเมอร์ฟรี
อืม
ผมทำ หลักสูตรพัฒนาคนรุ่นใหม่ สายวิชาชีพแบบญี่ปุ่นโคเซนนะครับ
อืม
หลายอย่างผมทำงานช่วย คนนะครับในฐานะวิชาชีพวิศวกร ผ่านวิศวกรรมสถานนายกสภา
ครับ
วิศวกรเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเกิดให้เลือกอย่างหนึ่งป๋า
ครับ
ผมไม่ลังเลเลย
อืม
ผมได้สร้างโรงพยาบาล ว่าตรงนี้มันสุด พอมันยาก มันสุดอะป๋า แล้วผมเห็นว่าทุกข์ที่มากที่สุดของคนเนี่ย
อืม
สำคัญคือทุกข์จากการเจ็บไข้ได้ป่วยนะป๋า
อ่าใช่ครับ
ผมว่าเป็นสุดยอดของความทุกข์เลยอะแล้วไม่ใช่ทุกข์เฉพาะ
ครับ อืม
คนที่ป่วยนะ
ฮะ
ญาติพี่น้องก็ทุกข์ด้วย ผมได้สร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารสำเร็จ
ครับ
โดยไม่ได้ใช้เงินภาษีอะ
อืม อืม
แล้วผมเริ่มต้นมา
ครับ
เองจากศูนย์อะ
ครับ
จนอีกปีกว่าก็จะเปิดละอันนี้ถือว่า ผมภูมิใจจริงๆแล้วผมก็จะใช้ชีวิตของผมไม่ว่าผมอยู่ตรงไหนและหน้าที่อะไรนะ
ครับ ครับ
ผมก็จะไม่ทิ้งโรงพยาบาลแห่งนี้ครับซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐที่ดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนครับ